อันนี้คือฟาโรที่มีร่มด้วย น่าจะยังไม่ชัดมาก แล้วก็ใบใหญ่กว่า อันนี้ก็เป็นฝั่งหน้าบ้านครับ ฝั่งหน้าบ้านของเรา ทำสแลนเนื่องจากว่าอยากทดลองด้วยว่าไม้แดดร้อยกับไม้แดดสแลน 50%เนี่ย เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ
เป็น
อันนี้คือระยะเวลาแค่ประมาณเกือบ2 เดือน ยังไม่เต็ม2ดี
อื
จะพามาดู
ม
อันดับแรกฟาโล ฟาโลเนี่ยเราเลือกอยู่นอกสแลนเพราะว่า อยากให้ได้แดดครับ อย่างที่บอกตอนที่ไลฟ์สดครับเห็นไหม อันนี้คือฟาโลที่มีร่มด้วย น่าจะยังไม่ชัดมาก แล้วก็ใบใหญ่กว่า
อืม
แต่ถามว่าจะชัดไหม จะชัดแบบนี้ จะได้แบบนี้ สำหรับคนที่เลี้ยงในร่มหรือสแลนนะครับ
อ๋อ
อันนี้ไม้แค่2 เดือนยังไม่เต็มฟอร์ม เดี๋ยวจะยับกว่านี้หน่อย
จริงๆแดดมีส่วนสำคัญมากมากเลยนะคะเนี่ย
มีส่วน ถ้าถามว่าแบบไหนดีกว่า แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่คนชอบ
ใช่ครับ แบบนี้ปุ้ยก็ชอบนะ ถ้าพูดถึง
สวยไปอีกแบบเนาะ
อันนี้ไหลก็ออกดีเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าบ้านเรามันแดดร้อนนะถ้าพูดถึงอ่ะ
ใช่ใช่
มันก็จะให้อารมณ์ ไม้ประดับที่ใบใหญ่หน้ากากดี
อื
เนี่ยครับ
ม
ไหลออกหมดเลย2 เดือน
สองเดือนก็คือไหล
ใช่
นี่นะคะทุกคนค่ะไม้สองเดือนของที่นี่
ไม้ 2เดือน ใช่ครับ
โอ้ my god
ไม้2 เดือนเท่านั้น
นี่นะคะไม่ใช่ว่ามีแค่ตัว <laughs> ตรงนี้ได้มีมีทุกท่อเลยค่ะ
<laughs> มีทุกท่อ นี่ครับ มีทุกท่อ
นี่ค่ะ เนี่ยนะทุกคน
อย่างต่ำๆ2 3เนี่ยครับ
โอ้โห
มีทุกท่อ อันนี้อยากทำเป็นฟอร์มกอ
อืม
เดี๋ยวตั้งประดับอย่างเดียวเลย ครับ
อืม
แถว2 Morning Dew
อ๋ออันนี้คือจะจัดเรียงแบบ
ใช่ครับ
เป็น พวกของเขาเลยเนาะ
เป็นพวก Morning Dew สแลน
อ๋อ
ใบจะออกด่างน้อยลง ใบจะออกด่างน้อยลงครับ
อืม
เนี่ยครับ เห็นไหมด่างน้อยลง แต่ก้านก็ยังลายเหมือนเดิม แล้วก็ฟอร์มสูงกว่า
อืม
สดกว่า เอาเป็นว่าเขียวกว่า เขียวกว่าอยู่กลางแดด ให้หน่อไม่ต่างกันเลย
อื
หน่อออกเยอะเหมือนกัน
ม
เนี่ยครับ แบบนี้เลย อันนี้คือฟอร์ม Morning Dew ต้นนี้จะโดนแดดมากกว่าเพื่อน ก็จะให้ความด่างเยอะกว่าเพื่อนแต่
อ๋อนี่ไงจะสังเกตเนาะว่าตัวสแลนมันจะคุมมาไม่ถึงตรงนี้
ใบก็จะยาวกว่าเพื่อนแล้วก็ด่างดีกว่าเนี่ยครับ
อ๋อ
อันนี้โดนแดดเช้าถึงเที่ยงที่มันเต็มๆอ่ะ
อืมเวลามัน
เพราะงั้นสรุป Morning Dew แดดร้อยอ่ะ สวย
สวยเนาะ
ใช่ครับ
อ่า Morning Dew ต้องแดดร้อยนะคะทุกคน
แดดร้อยสวยแต่ถ้าอยากให้ใบไม่เสียมากก็
ความสวย
แดดแบบนี้ก็ได้
เนาะ
ใต้สแลนก็ได้
เป็น อันนี้สแลน50ใช่ไหมคะ50เนาะ
50
โอเคนี่ค่ะ
แถวต่อมา มิลกี้เวย์ครับ
โอ้ยน้องมิลกี้เวย์
แถวนี้มิลกี้เวย์
นี่ค่ะทุกคนมิลกี้เวย์
จะมีใบรีกระถางเดียว เอ้ยท่อเดียวคือใบนี้
อ๋อ
นอกนั้นใบกลมหมดครับ อันนี้รี
เขาเป็นไม้คนเขาเรียกว่าอะไรนะคนละสายพันธุ์เหรอคะหรือว่า
เป็นพันธุ์เดียวกันแต่ว่ามีสองแบบแบบรีและแบบกลม
อ๋ออ๋อจริงๆอ๋อหนูไม่
ใช่ อันนี้แบบกลม
ความรู้ใหม่อีกแล้วครับท่านผู้ชม
ใช่เนี่ยครับจะกลมปึ๊บเลย
อ๋อนี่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 
สังเกตใบนี้ นี่ครับ อันนี้จะกลม
อืม
อันนี้แบบกลม อันนี้แบบรี
อ๋อความต่างของเขา
นี่ครับ
จากไอ้นี่เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะปลายใบ
เนี่ย ใช่ อันนี้รี
อ๋อ
อันนี้กลม กลมแบบปึ๊บบับ ไม้ตัวนี้ต้องอยู่ในร่ม ในสแลนใบจะใหญ่
อืม อืม
สวยแล้วก็ไม่เสียมาก เนี่ยครับ แบบนี้เลย อันนี้กลม อันนี้ลูกกลม
อ๋อลูกกลม
ใช่ เนี่ยมันจะออกมาประมาณเนี้ยใบกลมอะครับ
นี่นะคะอันนี้เบบีของเขาก็จะเห็นความกลมชัดเจนมาก
เบบี ใช่ แนะนำเลี้ยงใต้สแลนดีกว่าสำหรับมิลกี้เวย์ครับ
อืม
จะเสียหายน้อยหน่อย
เนาะ
เนี่ยครับ
เออใช่ใช่
สวยมิลกี้เวย์อ่ะ ดูเป็นผู้ดี
มีความ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> เป็นไม้ผู้ดี
ใช่มีความแบบเขียวสลับกับตัวลาย่ขาว
ใช ครับ
เนาะ
สองแถวนี้เป็นโมจิโต้เนี่ยที่ปุ้ยบอก โมจิโต้ในร่ม
อืมอืม
ในสแลนจะเป็นลายแบบนี้ คือลายจะดำจุดดำเยอะกว่า แล้วพื้นใบจะออกเหลืองอ่อน เขียวอ่อนเหลือง
อืม ออกไปทางกับเกือบโทนเหลืองเนาะ
เนี่ยครับ ใช่เนี่ยครับ เนี่ยอย่างต้นเนี้ย เนี่ยแบบนี้เลยคือดำแบบนี้
อืม
ยิ่งต้นนี้ยิ่งดำ ดำเป็นจุดเลยเนี่ยครับ
อ๋อดุมากนะคะเนี่ย
ใช่พวกนี้ก็เป็นลูกจากต้นที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละ แต่ว่าเรามาลองเลี้ยงใต้สแลนดู
อ๋อ เนาะ
ใช่ครับ เนี่ยดำแบบนี้เลย
โหทุกคนนี่ค่ะใบนี้คือดุมากๆเนาะ
สวย ใช่
อ๋อแถวนี้จะเป็นโมจิโต
นี่แก๊ง โมจิโต้ครับ
้ สองแถว
เมื่อกี้มูอีซันไลท์ไม่สวย อันนี้มูอีซันไลท์แบบสวย
อืมอ๋ออันนี้คือลูกเขา
เนี่ยครับคือ ใช่แต่ยังไม่เต็มฟอร์ม
นี่ค่ะแถวนี้ก็คือโมอิซันไลท์นะคะ
นี่ครับ ใบสวยๆจะประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่เต็มฟอร์ม เนี่ยครับ ใบยังไม่เต็มฟอร์ม
อ๋อลายก็จะยังเขาเรียกว่าอะไรนะกระดูกอ่า
หน้า กระดูกยังไม่ออก แต่ใบจะสวยกว่าอยู่แดดเยอะเลย
เนาะใบเงานะคะเนี่ยถ้าเกิดเลี้ยงใต้สแลนใบจะมีความเงา
ใช่ครับเนี่ยครับ อันนี้คือมูอีซันไลท์เลี้ยงแดด 50% สามารถให้ดอกได้เหมือนกัน
อืม
สามารถให้หน่อได้เหมือนกัน
อ๋อ นี่นะคะหน่อโอ้ต้นแค่นี้อันนี้อายุประมาณกี่เดือนสองเดือนโอ้ทุกคนขาลูกก็คือมาแบบ
2 เดือนไม่เกินนี้ครับ มาเหมือนเดิมตัวนี้ลูกดีครับ
อ่า
ใช
อืม่
แถวนี้จะเป็น mix mix กันนะครับ แถวนี้จะ mix mix กัน ก็จะเป็น
อ๋อ
ช้าง
ช้างเหลือง
ช้างสามต้น หูช้างด่างเหลือง
อืมหูช้างด่างเหลือง
แต่อันนั้นไม่เหลืองไม่ด่าง มันเป็นเขียวอ่ะ
เดี๋ยวก็ด่าง
<laughs> อันนี้ไม่น่าด่าง
<laughs> อ๋ออู้แต่เขียวเขาก็ยังมีความสวยนะคะ
สวยฟอร์มมันเขาสวยครับ หน่อเขาก็ดี
อืม
แต่ถ้าแบบ จะทำจำหน่ายก็ต้องเป็นหูช้างด่างเหลืองเนี่ยครับ
อ๋อ
อันนี้ไซส์ให้หน่อละไซส์นี้
อืม
จะด่างแบบนี้เลยลูกเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้ลูกเขา
ใช่นี่ด่างแล้ว รอโตสามใบค่อยจะตัดชำ
อ๋อเห็นไหมทุกคนค่ะขนาดแบบถ้าเขาจะด่างนะเขาก็จะด่างออกมาตั้งแต่เล็กเลย
ด่างตั้งแต่เล็กใช่เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ชัดเลย เนี่ยครับ ด่างแต่เล็กนี่เลย
อืม
อืม
อันนี้มีแยกแบ่งไหมคะถ้าเกิดว่าเป็นพวกนี้
ต้นนี้ ตอนนี้จองตั้งแต่อยู่ในต้น
อ๋อ
ยังไม่มีแบ่ง
อ๋อ
<laughs> ลูกค้าจองแล้วครับต้นนี้
มีจองหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะดิฉันเสียใจด้วยนะคะ
ใช่ครับ <laughs> ช้างโดนจองตั้งแต่อยู่กับแม่
ไม่ใช่ดิฉันเสียใจด้วยต้องเสียใจด้วยกับดิฉันด้วยนะคะ
เนี่ย ลูกค้าจองตั้งแต่เป็นตรงนี้ครับ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าถ้าออกมาแล้วไม่ด่างเราไม่ให้ลูกค้าไปนะครับ
อื
เราก็จะให้ตัวที่มันด่าง
ม
เออ
คุณภาพเน้นๆนะคะทุกคนส่วนนี้เนาะ
ใช่ เพราะว่าไม่มั่นใจเลยว่าเอาไปแล้วเขียวแบบนี้ก็จะไม่ได้โอเค
เนาะ
มา เมื่อกี้ ดูข้างหลังให้ดูตัว Imperial Giante ตัวนี้เป็น Giante อีกตัวหนึ่งครับ ที่สวยมาก ชื่อ Maximus Giante
แม็กซิมัสไจแอนเต้
ใช่อันนี้ฟอร์มป.3 อันนี้ดูใบล่าสุดได้เลยครับ สวยมาก
โอ้โหทุกคนมีความเขียวความเทาดิฉันบอกไม่ถูกเหมือนกัน
อันนี้กำมะหยี่มาก อันนี้ประมาณนี้ครับ
อ๋อ สูงมาก
Maximus Giante คือใหญ่มาก เนี่ยครับ
อืมอืม
แต่เดี๋ยวต้องรอมาดู เพราะว่าอันนี้คือแบบป.3
เนาะ
ยังไม่ป .6 เลย
ยัง ไม่ป.6
แต่โตเร็วมาก อันนี้คือจากไม้ต้นเล็ก ๆ ประมาณนี้เองครับ
อ๋อ
อันนี้เลือกให้อยู่ใต้สแลน
เขาต้องแบบ ใจแอนเนาะ
ใจแอนครับ
อยู่เออ
อันนี้เลือกให้อยู่ใต้สแลนเพราะว่า อยากให้ไม้ใบสวย
อื
แล้วก็ฟอร์มสูงสุดๆเลย
ม
ก็เลยทำสแลนตัวนี้น่าจะไม่ถึง50อันนี้สแลนน้อยครับ เพราะว่าแสงจะลงมาได้เยอะกว่าสีดำ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าใครอยากทำโรงเรือนแล้วเลี้ยงโคโลอ่ะปุ้ยแนะนำสแลนสีเขียว
อื
ไม่ 50กองได้แค่ประมาณ25
ม อ๋อ
30ไม่เกินนี้
สแลนก็มีส่วนนะคะทุกคนสีเขียวสีดำนี่ก็คือเกี่ยวหมด
ใช่ ต่างกัน
อ่า
เราทดลองให้สองสี
มีทดลองนะคะที่นี่ทดลองให้หมดแล้วเนาะ
อันนั้น จะมืดกว่า
อ่า
อันนั้นแสงจะลงมาได้น้อยกว่า อันนี้แสงลงมาได้เยอะกว่า
อื
แต่ชอบแบบนี้มากกว่า
ม
อันนี้ทึบแสงไปเลยเพราะว่าเลี้ยงช้าง
เนาะ อ๋อ
เลี้ยงโคโลอโลอ่ะต้องแบบไม่โดน
อโล
ใช่ครับ
เนาะ
ตัวนี้เป็น Mojito Reverse
อ๋อ ตัว reverse
ใช่ ตัว reverse จะไม่ด่างข้างบนเนี่ย
เนาะ
มันจะอยู่ข้างล่างแบบเนี้ย
อ๋อ
พื้นใบจะออกแบบนี้เลยครับ แต่นี้ยังไม่ออกชัดมากเท่าไหร่
เนาะ
โมจิโต้ reverse
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนที่เขาโตให้ดูนะคะทุกคน
ใช่
ทุกคนจำฟอร์มนี้ไว้นะคะ
<laughs> โมจิโต้ reverse ครับ
Mojito Reverse อ๋อ
ด่างไม่เยอะ
เขาจะสลับกันเนาะ
บนล่างเลยอ่ะ
ใช่ใช่ reverse ก็คือกลับกาย
ใช่ครับใช่
อ๋อ โอเคค่ะ
มา
สำหรับฝั่งนี้
อันนี้ แก๊ง Electric Blue Gecko สองแถวเลย
อ๋อ ที่บอกว่าเอามารวมอยู่ข้างหน้า
เป็นลูกใช่ครับ อันนี้ นี่คือฟอร์มปฐมปลายละ
อืม
เดือนครึ่ง แต่เดือนครึ่งเนี่ย ให้ฟอร์มระดับนี้เลย เนี่ยครับ
คนฉันหลงรักของเขาแล้ว
เดือนครึ่ง นี่เดือนครึ่งหมดเลย
อืม
แต่ว่าที่มันโตกว่าเพื่อนเพราะว่าเราชำหน่อใหญ่
อ๋อ
อันนี้ชำหน่อเล็ก
การเลือกหน่อก็มีส่วน
แนะนำว่าถ้าจะตัดชำก็ต้องประมาณ 12-13 นิ้วเป็นต้นไปครับ
อื
อันนี้
มอย่าใจร้อนเนาะ
เดือนครึ่งแต่เราได้หน่อแล้วนะ
ป้าทุกคนค่ะ เดือนครึ่งแต่ว่า
ออกหน่อแล้ว
นี่หน่อเขา
ใช่ครับ เนี่ยครับ อันนี้ยังไม่เห็นต้นนี้
นี่คือแบบ
นี่ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
หน่อมา
อันนี้ 2-3หน่อแล้ว
นี่ก็หน่อมาจ้ะ
ใช่ อันนี้ฟอร์มเดือนครึ่งใบพึ่งกลางจะสีนี้
สวยงาม อื
แต่ว่าถ้าใบกลางแล้วจะสีแบบนี้ครับ
ม เนาะ
เดี๋ยวมันจะ
เจอสักสามแดด
อันนี้เรียกว่าร่างสอง
อ๋อ
เดี๋ยวร่างสามจะประมาณนี้ ต้นแม่คือร่างสี่
อ๋อ
ใช่ อันนี้คืออันนั้นร่างหนึ่งแล้วกัน <laughs> หนึ่ง
อ๋อ นี่ทุกคนค่ะเขาจะมีแบบ
หนึ่งสอง
นี่นะคะ
อันนั้นหนึ่ง
หนึ่ง
เนี่ยสองจะเริ่มแบบนี้ อันนี้แก๊งสองแล้วครับเนี่ยแก๊งสองจะแบบนี้
นี่นะคะ อ่า
แก๊งสองจะมีรอยเริ่มมีใบหยักตรงนี้
อืม
เนี่ยครับ ถ้าใครอยากดูว่า Electric Blue New Gecko แท้ๆเนี่ย ดูจากตรงไหน ก็ดูจากใบแรกก่อน จะเป็นประมาณนี้ กระดูกไม่ชัด สีเขียว สีเขียวปน แต่ว่าความวิบวับจะประมาณนี้ แล้วพอมันเริ่มใบแก่ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ หูจะเป็นแบบนี้นะครับ หูมันเนี่ย
อ๋อ หว่างหูเขาจะมีความแบบ
ใช่ เนี่ย
ออกวีวีหน่อย
ใช่วีเลย ตัวเนี้ยไม่ถึงโคนนี้นะ ตัวนี้ไม่ถึงสะดือ
สะดือไม่ได้ฉีกอ๋อ หูฉีกไม่ถึงสะดือเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็โคนสีแดง แบบนี้ ให้ดูแบบนี้ ใต้ใบครับ อันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มสียังจะไม่แดงมาก
อืม
แต่ถ้าเต็มฟอร์มจะค้ำเลย
อ๋อสีก็คือจะแบบชัดเจนขึ้น
ใช่ ใช่ครับถึงว่าเขาดูยากระหว่างโคลอนกับ Electric Blue Gecko แต่ถ้า Electric Blue Gecko เนี่ย พอโดนแสงจะเป็นแบบนั้นน่ะ
นี่ค่ะ
เนี่ยครับ
เงาเนาะเงาจริง
วิบกับเงา ใช่ครับ ดูก็ไม่ยากนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยต้นเล็กอ่ะ เนี่ยครับ
อืม
ดูก็ไม่ยากเท่าไหร่ เนี่ยจะคล้ายคล้ายแค่ตอนร่างหนึ่งเท่านั้นเอง แต่พอร่างสองขึ้นมาเนี่ย
อืม
ดูออกได้เลย สำหรับอีเอบุเกโกะ เนี่ยครับ ครับก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นี่อันนี้คือเส้นคลองลำบางผี ทางเข้านิคมบางปูตรงนี้ครับร้านเราก็จะอยู่ตรงจุดนี้ แล้วก็ จริงๆขายดินด้วย <laughs> แต่ดินเขาเอาไปใช้ทำส่วนของเรานั่นแหละครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโคโลคาเซีย แต่เดี๋ยวในอาจจะมีคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่เราชำไว้อยู่ในโครงเรือนว่าเป็นต้นยังไง
ค่ะ ใช่
แล้วก็มีวิธีการชำยังไงนะครับงั้นก็ฝากสวนด้วยนะครับหมานการ์เด้นครับสวัสดีครับ
ช่องทางการติดต่อสวน YouTube โคโลคาเซียหมานการ์เด้น และแฟนเพจ Facebook โคโลคาเซียการ์เด้นนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ